ฮะคุณหญิงโอ้โหหญิงมา
คุณพี่ อีฉันเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
สงสัยจริงๆเลยค่ะ
ประคอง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 จะล่วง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 
แหมนี่คุณพี่ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเมียล่วงบันไดเดี๋ยวหาเมียใหม่ไม่ได้อีก ฮะโอ้ยจะเตะล่วงเลย หืออยู่ได้
นี่
เธอมานี่ไปเอาตังค์ก่อนไป
ค่ะคุณพี่โอ้โห แหม
โอ้ยประคับประคองเอาใจเหมือนวันเนี้ยจะออกไปไหนเนาะ
กำลังจะพูดพอดีเลยขอบคุณรางวัลจาก TikTok นะคะ
เหมือนจะรู้ใจอะค่ะ
คุณพี่คะ
ครับ
อีฉันเนี่ยสงสัยจริงๆเลยนี่เธอจำได้ไหมเมื่อเดือนที่แล้วน่ะที่คุณหญิงไม่ค่อยสบาย
ครับ ลงมาจากด้อมนะครับ
คุณพี่น่ะสิเอายาอะไรให้อีฉันกินล่ะคะ
ฮะ
กินปุ๊บหลับปั๊บหลับลึกเลยค่ะคุณพี่
เอ้ย คุณหญิงบอกไม่สบายฉันเอายาแพ้อากาศให้กินมันจะได้แบบพักผ่อนยาวๆไง
หรอคะคุณพี่
หลับนานไหมล่ะ
นี่เบาๆได้ไหมเนี่ย
นานค่ะ
แสดงว่าได้ผลได้ผล
พาไปเลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ยานอนหลับหรือเปล่า
เล่า
เอ้ยยาแพ้อากาศมันก็อ้าว อะไรวะเนี่ยวรพิษ
สบาย คุณลุงขา
เพราะอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะกันเลยค่ะวันนี้ไม่ได้ทะเลาะเลย
เห็นปุ๊บปุ๊บฟัดกันมา
วันนี้หนูไม่ได้ทะเลาะกันมาเลยนะคะ คุณลุงคุณป้าขา
มีเรื่องอะไรลูก
แต่ว่าพอดีว่าพิษเนี่ยอยู่ในห้องแล้วก็เลยคิดว่าแพรวพันธุ์เนี่ยหายไปไหนนะ รู้สึกว่าเป็นห่วงค่ะคุณหญิงป้า
อืม
ไม่รู้ว่าแพรวพันธุ์เนี่ยจะไม่สบายหรือเปล่า ก็เลยไปหาที่บ้านของแพรวพันธุ์นะคะ แต่พอดีว่าไปถึงแล้วพอไปถามว่าแพรวพันธุ์เป็นอะไรเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ
พอดีว่าแพรวพันธุ์พูดใส่หนูไม่ไงรู้เปล่าคุณป้า
พูดว่ายังไงอะไรนะลูก
เขาพูดใส่หนูว่า ขี้เกียจ
อุ้ย
ก็เลยไม่ได้ขึ้นมาหาแค่นั้นเลย
ตายแล้ว
แล้วที่สำคัญนะคะ คุณหญิงป้าคะแพรวพันธุ์เนี่ยอ้วกใส่วรพิษด้วยค่ะใช่ค่ะเจ้าค่ะเรื่องจริงค่ะ
อุ้ย ตาย
ขยะแขยงมากเลยค่ะ
วรพิษ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
เรานี่ก็รังเครังคัดเขาอาจจะไม่สบายหรือเปล่า
นะ
เดี๋ยวคุณป้าคุยเองดีกว่า
คุณป้าลองดูนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ
เดี๋ยวป้าจัดการเองไป
มันขี้เกียจหรือเปล่าคุณหญิง
ขี้เกียจค่ะขี้เกียจแน่ๆ
คุณพี่
เห็นไหมบอกแล้ว
ก็ลองถามก่อนเผื่อไม่สบาย
แล้วแต่จัดการไป
แถวเอ้ย
ค่ะคุณป้า
เป็นยังไงลูกไม่สบายเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณป้า
อ้าวไม่สบายแล้วทำไมไม่บอกคุณป้าฮะคุณป้าจะได้ให้คนรถพาไปโรงพยาบาล
เพลงไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะคุณป้า
เป็นอะไรมากหรือเปล่าลูกดูสิ
เออ
เอ๊ ตัวก็ไม่ค่อยร้อนนะลูกนะ
เห็นไหมตัวไม่ร้อน
เอ๊ะ
เป็นอะไร
เป็นยังไงอาการเป็นยังไงไหนบอกป้าสิ
มีขึ้นไส้อาเจียนนะคะคุณป้านิดหน่อยอะค่ะ
สำออย
แพรวพันธุ์
ถามแล้ว
นี่ทำไมหน้าอกหน้าใจ เส้นสายก่ายกองขนาดนี้ฮะ และดูสิ ดู ชีพจร ก็เต้นเร็วผิดปกติ แพรวพันธุ์ มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ
แพรไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
แพรว ป้าถาม มีอะไรจะบอกกับป้าหรือเปล่า
แพรไม่มีอะไรจริงๆค่ะคุณป้า
แพรวพันธุ์ นี่เจะตั้งท้องใช่ไหม
แพ้ท้อง
ไอ้แก่
โอ้ย ฉันเปล่า อุ้ยมาถึงก็ไม่แก่เลย
แพรว
บ้าเหรอ
แพรวพันธุ์จงบอกกับ ป้า
แพรขอโทษ
จะแก้ปัญหาลานไทย หรือถูกเยี่ยมทำร้าย ป้าจะช่วยให้เจ้าเห็น เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
หัวใจ มึงสาวจังที่สุด
ดูแลกันยังไง
ไม่อาจ จะพูดบรรยาย
แพรขอโทษนะคะ
มึงสร้างเรื่อง น่าอาย
แพรวนะแพรว
อายไม่ไหว ไม่เว้น
เพราะมึง
งามหน้าไหมล่ะ
มันต่ำทำตัวคิดแต่เรื่องมั่วเหมือนแม่
นี่ เฮ้ย วรพิษ แหม เป็นปีเป็นคุยเลย
พูดจริงๆค่ะ ไงคะ ถ้าทำตัวสั่น ปันเส คงจะเป็นได้แค่ของเล่น
หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เรื่องของเธอวรพิษ
จะบอกชื่อผัวเรา
งามแล้ว
เพราะกลัวว่าเขา เดือดร้อนจึงจำต้องเก็บไว้ก่อนถึงถูกขอดคอน เขี้ยวแข็ง ถึง
แพรวนะแพรว
จะต้องเศร้า อดสู้ จะขอเป็นผู้ รับเวร
เป็นไงล่ะคุณหญิง
งามหน้านะ
ฉันเคยเตือนแล้วว่าอย่าเอาลูกคนอื่นเขามาเลี้ยง นี่ไง ของคาบ้านหาผัวไม่ได้
อีฉันรู้แล้วค่ะเดี๋ยวจัดการเอง
อายเขาไหมเนี่ย คุณหญิงจัดการเลยนะ ทำเปล่า
แมงเม่า ไปเรียกผู้ชายบ้านนี้ออกมาให้หมดทุกคนเลย
คุณใหญ่คุณเล็ก
เดือดร้อนคนในบ้านอีก
ทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้
แพรขอโทษค่ะคุณป้า
งามหน้านะ
เอา
แพรขอโทษจริงๆค่ะ
มากันให้หมด
มากันครบหรือยัง
มาแล้วครับคุณแม่
พ่อเล็กพ่อใหญ่
ครับ
ครับ
ครับ แล้วรอคุณเล็กพับผ้าแป๊บนึงฮะ
ไม่ใช่คนเล็กพับผ้า
เขาพับของเขาเอง เขาตื่นนอนเขาต้องพับผ้าไม่ใช่เหมือนมึงอ่ะตื่นมาขยุมขยุมไว้ให้พ่อพับ
ดูสิคะคุณป้า
คุณแม่ครับ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ที่แม่เรียกออกมา ก็ตอนนี้น่ะ มันเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในบ้านเราแล้วนะสิลูก
มันเกิดเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็ตอนนี้ แม่แพรวพันธุ์ตั้งท้อง
ฮะ ท้อง
ตกใจอะไร
เออ
ฮะ
เปล่าเปล่าครับคุณพ่อ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ที่แม่เรียกมา
ไม่ใช่
ใจ
แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้พ่อ หมาตัวไหน มันเป็นพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์
สายตากวาดมาทางนี้เชียวหรือ คุณหญิงมะลิวันเจ้าเอ๋ย คุณพี่คิดว่า อาจจะไม่ใช่ไอ้พ่อหมาก็ได้ มันอาจจะเป็นไอ้พี่หมา ที่ทำแพลว
ผมว่าไม่ใช่พี่หมาหรอกครับ น่าจะเป็นไอ้น้องหมามากกว่า
กูว่าหมาทั้งบ้าน
เฮ้ย
อะไร
หมาทั้งบ้านเลย
มึงนี่
ทำเป็นเรื่องล้อเล่นกันไปได้ รู้ถึงไหนอายก็ไปถึงนั่น ไอ้แก
เฮ้ยอะไรไปจะไม่ทันเขา
หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรคุณพี่
พูดอะไรไปอ่ะ
ร้อนตัวอะไรคะเดือดร้อนอะไรไม่ทราบคะ
เปล่าจะไปเซเว่นเมื่อกี้นี้จะไปไม่ทันเขาฝากซื้อของไม่ทัน
อ๋อ
อยากกินกาแฟ เอสเปรสโซ่ ชอบกินกาแฟตาแข็งชอบ
ขอบคุณครับ
พอกันเลยนะ ไม่รู้แน่นะคะ
ขอบคุณพี่สาว
เย้ ไม่รู้อะไรบ้าเหรอ
พ่อใหญ่
ครับ
โธ่
พ่อใหญ่พอจะรู้ไม่รู้ ว่าใคร ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแม่แพรวพันธุ์ พ่อใหญ่รู้ไม่รู้
ผมไม่รู้หรอกครับคุณแม่
ไม่รู้แน่นะลูก
ไม่รู้จริงๆครับ
เอาให้ดีเอาให้ดีลูกเอาให้ดี
ไม่รู้ครับคุณพ่อ
ในเมื่อคนนู้นก็ไม่รู้ คนนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ย
ผมเนี่ยนะครับจะเป็นคนพูดเอง
เฮ้ย
สั้น
ไอ้สั้น
สั้น
เอาแล้ว
หมายความว่ายังไงลูก
ที่มึงอย่าบอกนะ
ผมจะบอกให้ว่าใครเนี่ย
ไอ้
ที่เป็นคนทำแพรวท้อง
ไปถึงได้ไงวะ
สั้น นี่สั้นรู้เหรอลูก
ครับ
ใครลูก
ผม
เฮ้ย เฮ้ยอะไรผมอะไร
สั้นจะไปทำใครเขาได้
เดี๋ยว หมายถึงอะไรวะ
กูชื่อสั้นใช่ไหมเล่า
ไม่ได้ทำแล้วเสือกมาทำไม
ใจหายใจคว่ำเลย
พูดให้ฟังเฉยๆครับว่าผมไม่ได้ทำ
คุณผู้หญิงเดี๋ยวผมบอกให้ว่าใครเป็นคนทำ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึง ได้ยัง
นี่
อะไรคุณพี่
อาจจะเป็นคนนอกบ้านก็ได้
คุณพี่ถามคนในบ้านก่อนนั่นแหละดีแล้ว
มันอาจจะไม่ใช่คนในบ้านหรอกคุณหญิง
คนในเนี่ยใกล้กว่าคนนอกอีกคุณพี่
ก็มาใจง่ายแบบนี้ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอามันมาเลี้ยงเห็นไหมมันอับอายขายขี้หน้าเขาเนี่ย
มันไม่เกี่ยวคนละเรื่องค่ะคุณพี่
ยายไม่รู้แน่นะลูก
คุณผู้หญิง
ผมไม่รู้จริงๆครับ
ว่ายังไง
ผมบอกให้เอง
ใคร
คนที่ทำแถวท้อง
ยาวเองรู้เหรอลูก
ผม
อะไร
ผมล่วง
โอ้ยเวรเลย
ยาวอันนี้แม่หนู
กำลังหน้าสิวหน้าหวาน เนาะเรื่องอะไร
มึงไป ถลกหนังหัวทำไมอ่ะ
ปอย
อันนี้แม่หนู
ตกใจหมดเลยนึกว่ามันเป็นพ่อของเด็กในท้อง
คุณหญิงก็
ขอบคุณครับ
ทำเป็นเรื่องล้อเล่นกันไปได้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่ไหนฮะ
คุณแม่ผมว่าคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆถามแพลวก็ได้
จะให้แม่ใจเย็นได้ยังไงล่ะลูก ท้องคาบ้านแบบนี้
อาย ถ้าเขารู้กันนะเสียชื่อเสียหน้าหมดแล้วดูสิเนี่ย ไปเอามันมาเลี้ยงเนี่ยเอาลูกเขามาเลี้ยงเมียเขามาอมสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วใครรับผิดชอบ
คุณพี่
ฮะ คุณหญิงจะหามได้ไหม
หยุดพูดได้แล้วค่ะ
เอาก็มันบ้านฉันนี่คุณหญิง
เดี๋ยวอีฉันจัดการให้คุณพี่จะโวยวายทำไมคะเนี่ย เฮ้อ พ่อเล็ก พ่อเล็กพอจะรู้ไหมลูก ว่าใคร ที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแม่แพรวพันธุ์ พ่อเล็กรู้ไหมลูก
ผมไม่รู้ครับคุณแม่
ไม่รู้
ไปถามลูกทำไมอ่ะ
ไม่รู้แน่นะ
ลูกไม่รู้หรอกก็เพราะว่าอีแพรวมันใจง่าย บัดซบมึงสร้างเรื่องเหรอ
คุณพ่อ
พี่
เล็ก
ไปตบเขาทำไมมันกำลังท้องกำลังไส้อยู่นะคะ
ต้องสั่งสอนเป็นไงคุณหญิง อีแพรว กูให้โอกาสเอามึงมาเลี้ยง ให้ที่อยู่ที่กิน ให้งานมึงทำ มึงไม่วายจะสร้างเรื่องให้กับบ้านกูครอบครัวกู
คุณพี่
ทำไมมึงใจง่ายแบบนี้วะ พูดแล้วก็พูดเถอะ มึงกับแม่มึงไม่ต่างกันเลย ยอนงน้องกู ก็ใจง่ายหนีตามผู้ชายไปแบบนี้ ส่วนมึงก็ท้องหาผัวไม่ได้ ไอ้ที่หน้าเขาตายแล้ว
พอได้แล้วคุณพี่มาคนละเรื่องกันแล้วค่ะ
บอกกูมาสิ ว่าใครเป็นผัวมึง
แพรบอกคุณลุงไม่ได้จริงๆค่ะ
บอก
แพรบอกไม่ได้
ทำไมมึงบอกกูไม่ได้ ฮะ ผัวเป็นเทวดาหรือไง ไอ้หนุ่มที่ไหน คนบ้านเหนือบ้านใต้ หรือว่าไอ้พวกบ่าวไพร่ในบ้านนี้มันก็บอกกูมา
บอกเลยพี่แพรว จึงไงแพรก็บอกคุณลุงไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้
แพรบอกไม่ได้
ขอร้องกันแล้วพูดดีมึงก็ไม่บอกกูใช่ไหมได้ไม่ต้องบอก
คุณพี่
ผ่าท้องดูหน้าเด็กไอ้
คุณพ่อไม่เอาคุณพ่อเดี๋ยวไม่เอาคุณพ่อครับ
หญิง
คุณพี่
ใจเย็นก่อน
ต้องผ่าท้องแม่งนี้เลย
อยู่เดี๋ยวนี้นะคะ
คุณหญิง
นี่ มันกำลังเขากำลังไส้อยู่ทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็ไม่บอกไงก็ผ่าท้องดูหน้าเดี๋ยวว่าหน้าเหมือนใคร
เงียบ
เงียบอะไรคุณหญิงคุณหญิงว่า
หุบปาก
นี่ฉันเป็นช้างเท้า
เดี๋ยวจัดการเอง ไปนั่ง
ครับ
ก็แค่นี้ไปนั่งกับสิ้นเรื่อง
สู้นะสู้อ่ะ
ปากดี
สรุปว่า ไม่มีใครรู้แน่ใช่ไหม ฉันรู้นะ ว่าฉันต้องทำยังไง เป็นไง ไม่ตัวดี เวรกรรมอะไรของเองนักหนา แพรวพันธุ์ ดูสิ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเล็ก
ใส่
พอโตเป็นสาวเขาหน่อย ดู ถูกเขาย่ำยีถูกเขาข่มเหง ถูกเขารังแกตั้งแต่เล็กจนโต เป็นยังไง ลำพังตัวเองเนี่ย ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย แล้วดูสิ ตั้งท้อง แล้วจะเอาปัญญาที่ไหน ไปปกป้องลูกไปดูแลลูกจะมีปัญญาไหม วันนี้ ฉันคุณหญิงมะลิวัลย์ จะขอยอมเป็นคนใจบาปสักครั้งหนึ่ง ฟังไว้นะแพรวพันธุ์ ฉันจะพาแก ไปทำแท้ง
เฮ้ย เอาแล้วเวรกรรมแล้ว
ไม่เอาลูกแม่ไม่
เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้
สร้างเรื่อง
ตั้งแต่จะก้าวรับแล้ว
บาปกรรมตามแล้ว
เผื่อจะมีคนดีๆเข้ามาดูแลเองบ้าง ไม่ต้องร้องไห้ไป
เวรกรรม ต้องแท้งอีก
เดี๋ยว ประทานโทษนะคะ อีฉันคุณหญิงมะลิวันค่ะ ตั้งแต่ที่อีฉัน ได้รับตำแหน่งตราตั้งมาโอ้ย คำหยาบสักคำหนึ่ง ไม่เคยเอ่ยออกจากปากของอีฉันเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าในค่ำคืนนี้ ถ้าหากว่าอีฉัน จะเอ่ยคำพูดใด ที่ไม่ถูกใจคณะเจ้าภาพไม่ถูกใจคุณพ่อคุณแม่ในค่ำคืนนี้ อีฉันต้องกราบขอประทานอภัยวินาทีนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เพราะว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินเจ้าค่ะ มันแน่นอยู่ในอก มันอยู่ภายในใจเนี่ยเป็นหมื่นล้านคำเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าอีฉันเลือกมาเพียงคำเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ โถ ไอ้เหล่าเฮีย
โอ้โห
อุ้ย คุณหญิงเหล่าใช้ไม่เตี้ยนะสูง170ทุกคนเลยนะ
เล็กแล้วเล็ก
ดีแล้วต้องคุย
เสียเวลานอน